นะศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ไม่เกี่ยงกับเด็กไม่เกี่ยงกับแก่ เกี่ยงกันที่อินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาไหม โยมมีศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าโยมไม่ศรัทธาศรัทธาไม่พอโยมก็จะไม่เอาหูมาฟัง โยมจะหันไปฟังอย่างอื่น ใช่ไหม อ่าเวลาโยมไม่มีกำลังที่จะฟังธรรมเนี่ยนั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มี แต่ถ้าใครไปพูดเรื่อง โลก รูปเสียงกลิ่นรสนะ อ่า เรื่องบันเทิงโยมจะหูผึ่งเลยมีกำลังที่จะฟังตาสว่าง นะ เวลาเราเที่ยวเราตาสว่างยันเช้าแต่เวลาฟังธรรมหลับ เรียนหนังสือหลับตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยพอครูเข้ามาสอนหลับดีกว่า เราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอ ของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหมอ่า เมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอน นะจะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหมอ่าพระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลกอืมพูดกามคุณห้าพวกนี้มีกำลัง นะฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลยอืมเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมไอ้พวกนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> หมดแรงนะมันเป็นอย่างนี้ นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสติ นะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า <coughs> ของใครแก่บรรลุธรรมเร็ว นะ ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเด็กหรือแก่เกี่ยวที่อินทรีย์อ่า ถ้าอินทรีย์โยมเข้มแข็ง เป็นเด็กก็อยากฟังธรรม เช่นเกิดโยมเป็นโสดาบันที่เกิดมาชาติที่สี่ที่ห้า ความเป็นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมเสื่อมไม่ได้ ดังนั้นโยมเกิดมาในโยมเป็นโสดาบันติดตัวมาเลย เราจะไปเห็นว่าโอ้ยเด็กไม่รู้เรื่องอะไรโสดาบันนี่เลย ใช่ไหมอ่าเพราะเจอโสดาบันสักตคตุปรมังเนี่ยเทเวจะมนุษย์เสจะเกิดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกินเจ็ดคราว เกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเด็กๆอ่าแล้วก็เกิดชาติที่ห้าที่หกอย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นโสดาบันติดตัวมาแล้วนะคุณธรรมเขานะ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับเด็กหรือแก่นะ รูปรูปธาตุนี่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สัตตานังผู้เดินมรรคเนี่ยผู้หลงเนี่ยเป็นคนเดินมรรคมันเดินมรรคตลอดเวลา เพราะสุดท้ายของโสดาบันต้องปรินิพพาน ไม่มีภพที่แปดสุดจบแค่ภพที่เจ็ด สุดท้ายใช่ไหม นี่แหละ ให้เรารู้ว่า เด็กแก่ไม่เกี่ยว เกี่ยวที่อินทรีย์ห้า และโยมต้องสร้างศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ดังนั้นชาวพุทธทุกคนควรจะตระหนัก ในความเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหรือเป็นสาวกะสาวโก เราบอกพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา นะ <coughs> เราเป็นสาวกผู้ฟัง นะแต่เราเอาหูไปฟังคนอื่นนะ นะ อันนี้ต้องระวังเพราะว่าเราความเป็นปุถุชนจะฟังมันหมดเลย นะฟังนักคิดนักพูดด็อกเตอร์คนนั้นคนนี้พูดวาทะของรูสเวลต์ลินคอล์นอะไรโอ้โห ประธานาธิบดีนะคนมีชื่อเสียงระดับโลกเราฟังหมดเลยแต่ของพระเจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า เราจะเดี๋ยวก่อนตลอดเลย ก็เลยทำให้ไม่ฉลาด นะ ไม่เป็นอริยะสักทีอืม ถามว่าโยมเรียนจบด็อกเตอร์มาสิบด็อกเตอร์เลยให้สิบปริญญาเลย แก่เจ็บตายแก้ได้ไหม ไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าโยมโยนิโสมนสิการซึ่งปฏิจจสมุปบาทให้ดีเพียงอย่างเดียว หนึ่งถึงสองชั่วโมงนี้โยมแก้ปัญหาความตายได้ นะ ไม่ต้องตายต่อไปทำยังไง พระองค์บอกมาเจริญอานาปานสติ ง่ายๆรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย จิตที่มันเคยคิดโน่นคิดนี่เอามารู้ลมซะอืม จับมันฝึก จับจิตมันมาฝึก พระองค์ เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด <coughs> มาผูกด้วยเชือกเหนียว อันนี้มีสองอุปมานะอุปมาแรก ถ้าเราไม่ฝึกมันจะฟุ้ง โดยเปรียบเหมือนจับสัตว์หกชนิดเหมือนกันเอาเชือกผูกแล้วมาทำเป็นปมในท่ามกลาง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง อ่าโยมลองนึกตามแล้วจับไอ้สัตว์หกตัวเนี่ยมาผูกนะผูกด้วยเชือกกับตัวมันนะแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมาผูกเป็นปมในท่ามกลางเป็นยังไง สนุกละทีเนี้ย จระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศนะงูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะไปเข้าบ้านนะอ่าเข้าป่าช้าเข้า มันก็เย่อกันใช่ไหม สัตว์ตัวใดมีแรงมากกว่าก็จะดึงไอ้สัตว์อีกห้าตัวลากไปเป็นพวนเลยใช่ไหม นึกภาพแล้วก็สนุกตามพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ ท่านก็อุปมาให้ฟัง ตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยง หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยงใช่ไหม จมูกจะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมเธอก็รู้สึกอึดอัดขยักขยง เราจะอยากเสพอารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจไม่เอาไม่เอาอย่ามาเอา ฉันต้องมีคนสรรเสริญอย่างเดียวคนนินทาฉันไม่ได้ โยมเลือกได้ไหมในชีวิตว่า ไม่มีใครนินทาฉันเลย ใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทามีไหม ไม่มีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาขนาดไหนยังโดนนินทาเลยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ถ้าโยมไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงโยมจะมีแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการถูกนินทาทุกข์จากโลกธรรม ทุกข์จากการเสื่อมลาภเสื่อมยศ นะถูกนินทา ทุกข์จากการประสบกับความทุกข์ในใจ เนี่ย นี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นไม่ฉลาด ไม่ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมะของอริยะเพราะไม่เคยได้เสพคบอริยะ ใช่ไหม นี่แหละนั่นคือเราใช้ชีวิตไม่เป็นอืม <coughs> แต่ถ้าโยมจะใช้ชีวิตเป็นพระองค์ปรับอุปมาใหม่ เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวแล้วผูกเข้ากับอะไรเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงอ่าจับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง ผูกตัวมันเสร็จแล้วเอามาผูกกับเสาเขื่อนเสาหลักที่มั่นคงเอาผูกกับต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ใช่ไหมอ่า ไอ้พวกนี้ก็จะดึงจะเย่อกันเลยใช่ไหมพอปล่อยปุ๊บไอ้สัตว์หกชนิดงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า พอเย่อไปเย่อมา ผลที่สุดโยมปล่อยให้มันเย่อทั้งวันหมดแรงไหม หมดแรง หมดแรงแล้วโยมจะเห็นสภาพไอ้สัตว์หกตัวนี้เป็นยังไง มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักหมดสภาพจริงไหม อ่านั่นน่ะ เหมือนเขาทรมานช้างป่าเขาก็จะมาผูกกับเสาหลักเลยปึ้ง ได้ช้างป่ามาเอาดิ้นสะบัดไปสะบัดไปผลที่สุด หมอบหมดแรงใช่ไหม จิตเราเหมือนกัน นี้คือวิธีการฝึก และอะไรคือเสาเขื่อนเสาหลักของเธอ ต้องไปวิ่งไปหาต้นจามจุรีเสาหลักที่ไหนไหม ไม่ต้องกายเธอนี่แหละกายคตาสติกายนี่แหละเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก นะ พระองค์บอกกายคตาสติคือเสาเขื่อนเสาหลัก ที่ให้จิตมาตั้งอยู่ เอาจิตมาผูกกับกายไว้ ผูกให้มากให้บ่อยพระองค์บอกว่าให้เธอเจริญให้มาก กระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปคือเอากายเนี่ยเป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำพาเราไปสู่นิพพานเนี่ย กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้อาศัยกายเราเนี่ยให้มันอาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ เน้นย้ำกี่ครั้งว่าเอาจิตอยู่กับกายนะเอากายนะกายนะกายนะเห็นไหม อ่านพระสูตรแล้วต้องคิดตามด้วย ใคร่ครวญตามด้วยจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเน้นย้ำเน้นย้ำเน้นย้ำเอาจิตอยู่กับกายเอาจิตอยู่กับกาย